วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะ เสนอนายชิดณรงค์ สุมตรัม สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นายวิเชียรบุญรอดดวง เลขที่ สิบเอ็ด ม ห้าทับสาม สอง นางสาวปีริน เตือประโคน เลขที่ สิบสี่ ม ห้าทับสาม สาม นางสาวเปรมการวิรุณพันธ์ เลขที่ สิบห้า ม ห้าทับสาม สี่ นางสาวพิชยนาถ เชิญรำ เลขที่ สิบหก ม ห้าทับสาม ความสำคัญของระบบ หนึ่ง ระบบขับถ่ายปัสสาวะ เป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกายระบบหนึ่ง เนื่องจากเป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการควบคุม ความเป็นกรดและเบสภายในร่างกายให้เหมาะสม โดยเฉพาะในร่างกายของมนุษย์นั้นมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากที่สุด ดังนั้นการควบคุมความเป็นกรดและเบสภายในร่างกายของมนุษย์โดยการขับออกมาในรูปของปัสสาวะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ สอง ระบบขับถ่ายปัสสาวะทำหน้าที่รักษาปริมาณของเหลวและอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายให้คงที่โดยการขับถ่ายของเสีย ที่เป็นผลสืบเนื่องจากกระบวนการเผาผลาญสารอาหารของร่างกาย ระหว่างการขับถ่ายของเสีย ไตจะดึงเอาสารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตกลับคืนเข้าสู่ร่างกาย และขับเฉพาะส่วนที่เป็นของเสียซึ่งไม่มีความจำเป็น หรือเป็นผลเสียต่อการดำรงชีวิตออกไป อวัยวะที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ กระบวนการทำงาน กระบวนการทำงานในร่างกายของมนุษย์ทำให้เกิดของเสียต่างๆ เช่น ยูเรีย แอมโมเนีย กรดยูริก ออกจากเซลล์เข้าสู่หลอดเลือด เลือดพร้อมของเสียดังกล่าวจะไหลเวียนมาที่ไต โดยเลือดไหลเวียนสู่หลอดเลือดฝอยที่อยู่ในไต ไตจะทำหน้าที่กรองของเสียที่อยู่ในเลือดรวมทั้งน้ำบางส่วนแล้วขับสู่ท่อไต ซึ่งเราจะเรียกน้ำและของเสียที่ถูกขับออกมานี้ว่าปัสสาวะ เมื่อมีปัสสาวะผ่านเข้ามา ท่อไตจะบีบตัวเป็นระยะเป็นระยะ เพื่อให้ปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะทีละหยด จนมีปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กระเพาะปัสสาวะจะหดตัวทำให้เกิดการปวดปัสสาวะ หลังจากนั้นปัสสาวะจะถูกขับผ่านท่อปัสสาวะออกจากร่างกายทางปลายท่อปัสสาวะ ในแต่ละวันร่างกายจะขับปัสสาวะออกมาประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า ลิตร แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เข้าสู่ร่างกายว่ามีมากน้อยเพียงใด การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะ หนึ่ง น้ำสะอาดอย่างเพียงพอ อย่างน้อยวันละ แปด แก้ว สอง ป้องกันการเป็นนิ่วไต โดยลดอาหารที่มีโซเดียมสูง ลดกินผักที่มีสารออกซาเลตสูง จำกัดการกินโปรตีนจากสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากนม สาม หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เนื่องจากจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น สี่ ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและวัย ห้า ไม่ควรกั้นปัสสาวะไว้นานจนเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ หก เมื่อมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบขับถ่ายยอปัสสาวะควรรีบปรึกษาแพทย์ เจ็ด ดูแลน้ำหนักตัวไม่ให้มีภาวะน้ำหนักเกิน เนื่องจากโรคอ้วนเพิ่มโอกาสการเป็นโรคไต ระบบขับถ่ายปัสสาวะเป็นระบบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิต เป็นระบบสำคัญของร่างกายที่มีหน้าที่หลักในการกำจัดของเสียของเหลวส่วนเกิน และรักษาสมดุลของสารเคมีต่างๆ ในเลือดให้อยู่ในภาวะปกติ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ